มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ สงครามล้างพันส้วม ให้เสียงภาษาไทยโดย cee zaa สลามดังโอ้โห skill ไม่โดนไปแล้วก็สับก้อยสับก้อยโอ้โหตายแล้วครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งกับการอัปเดตที่ 2 ของ map นี้ครับเพื่อนๆเขามีตัวใหม่มาด้วย 5 ตัวนะครับ แต่ผมซื้อไม่ได้อ่ะเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวให้ดูนะครับผมอยากได้มากเลยเขาชื่อเลนอะไรสักอย่างนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆ ซื้อไม่ได้นะ 250เนี่ยคือมันพอแล้วนะครับ กดไปปั๊บเนี่ยดูดิ ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่าติดอะไรยังไงนะครับผม เพราะฉะนั้นเราไปเล่นตัวอื่นก็ได้ โอ้โห เปิดตัวด้วยการตีลังกากลับหลังเมื่อสักครู่นี้ แล้ว HP ทำไมเหลือครึ่งหนึ่งวะเนี่ย สงสัยกระแทกพื้นแรงไปหน่อย โอเค ลอยขึ้นมา ผมมาช่วยแล้วพี่ใหญ่เอาแต่ what เดี๋ยว Titan Speakerman ตีกันกับ Titan Cameraman เดี๋ยวนะทำไมไล่ต่อยกันอย่างนั้นล่ะ เราพวกเดียวกันนะพี่ เราต้องจัดการ Toilet นู่นเห็นไหม Toilet มานู่นแล้วนะครับผมทุกคนระดมยิงตุ้ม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 เข้าไหมเนี่ย เหมือนจะไม่เข้าเลยนะครับผม เฮ้ย อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ โอเค HP 400 ผมเข้าอยู่ เฮ้ย มาสู้กัน มาสู้กัน อย่ารังแกคนไม่มีทางสู้ เฮ้ย ไอ้นั่นมันก็ Toilet เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ไม่รู้แหละ ผมรอลาดนะครับ เก็บมา 2 สวย Rocket Launcher ยิง ตุ้ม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 โอเค สวยงามครับผมช่วยพี่ใหญ่ Titan Speakerman นะครับ แล้วก็ตัวเล็กตรงนี้ผมขอ โอ้โหยิงไม่โดน จุกหลบ จุกหลบซะด้วย เราบินตามครับ บินตามตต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 ตทำไมของเรามันบินช้าเหมือนน้ำมันใกล้หมดยังไงไม่รู้ <laughs> ทุกคนดูดิ บินช้ามากนะครับผม Toilet ไปนู่นแล้วอะแล้ว cooldown ก็นานด้วยนะครับ4 วิ เนี่ยเห็นไหมจุกหลบเรา โอ้โห อย่าหนี อย่าหนี แน่จริงแกลงมา ลงมา หนีขึ้นฟ้าเหรอ หนีขึ้นฟ้าบินตามได้ ยิงไป เอาละตรงๆแบบนี้น่าจะโดน โอ้โห <laughs> โดนเมฆดิครับผม ไม่โดนตัวเลย เฮ้ย ทิ้งดิ่งเหรอ จะทิ้งดิ่งหนี โอ้โห ยิงไม่โดนเลยทุกคน ผมไม่เป็นคาเมล่าและคาเมล่าไม่มันเลย เราเป็นส้วมดีกว่าครับผม นี่เลยอีฮีมาครับ 700 เอาซื้อได้ด้วย ซื้อแล้วก็ select มาจากนั้น pay มาเลยครับผม BloxTH.com มีบริการใน map เพชรโก ทั้งสัตว์หายาก gem ราคาถูก ID พร้อมเล่น และจำหน่าย unit ใน map Toilet Tower Defense หรือจะเป็น map สุดฮิตอื่นๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เปิดตัวโดยการลอยฟ้าถึง เอาเจอเหยื่อแล้วจังหวะนี้ สับเขาให้ป๊าบค่อยๆเลื่อยไป ค่อยๆเลื่อยไปเฮ้ยตีเร็วด้วยเฮ้ยใครสะกิดใครสะกิดเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหเหยียบเหยียบพี่ พี่เบิ้มพี่เบิ้มอย่าเพิ่งเหยียบ สับสับสับโอเคเก็บตัวเล็กไปอีกนะครับผมจะลองดูนะว่าตีเขาเข้าหรือเปล่านะครับผมโอเคขอเลื่อยหน่อยครับเลื่อยเลื่อย เหมือนไม่เข้าเลย หันมาเลื่อยตัวเล็กแทนดีกว่าโอ้บินไม่ได้ด้วยใช่ไหมเนี่ยมันจะมี toilet หลายตัวเลยนะครับผมที่เหมือนจะบินไม่ได้แต่บินได้เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม ลาบทีวีแมนมี skill warp ด้วยอ่ะ โอ้ยังเจ๋งอ่ะผมไม่รู้ว่า warp ได้ไม่งั้นซื้อไปแล้วนะครับผมกด F บินไม่ได้แต่ถ้าเป็นพวก toilet แบบตัวใหญ่ๆที่ไม่มี jetpack นะบินได้เอาเฮ้ยพวกเดียวกันจะยิงทำไมอ้าวได้สวยไอ้ toilet กบฏมานี้เลยแล้วเราเดินอย่างช้าครับเพื่อนๆกว่าจะเข้าถึงตัว <laughs> คนอื่นเขาเอาไปกินหมดแล้วเฮ้ยแต่ว่าตัวนี้ได้ตัวนี้ได้เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีสับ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 ไม่ให้หนีโอ้โห warp มาตรงนี้ warp มาตรงนี้สับสับหันมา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 สับได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆสับสับสับทีวีสับทีวีโบ๊ะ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 อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งสวยงามครับผมกว่าจะตุยแล้วดูมันหนีผม มันมี skill พุ่งไปข้างหน้าไหม ไม่ต้องหนีเห็นแล้วนะเมื่อกี้ลอยเราใช่ไหมมาแล้วมาแล้ว ทีเดียวหายเลยครับผมพี่เบิ้มเข้ามาทำไมผมเกิดแต่ตรงหน้าศัตรูครับเนี่ย เกิดมาให้เขาเหยียบแล้ว toilet ฝั่งเราคือหายไปไหนหมด ผมเห็นแต่พวกเหล่า cameraman กับ speaker แล้วก็ทีวีเนี่ยดูดิเกิดหน้าศัตรูอีกแล้วโอ้โหวิ่งวิ่งไม่ต้องวิ่งแล้วโอ้โหเกิดมาโดนแพ็คคู่แบบนี้ <laughs> ทีละคนก็ได้ครับผมไม่ต้องลุมทีละคนผมก็ตุยแล้วผมว่าเราน่าจะ up status ได้แล้วแหละเพราะว่าเราเก็บไปเยอะขนาดนี้นะครับผมเพื่อนๆ skill point 1เดี๋ยวนะ kill ไป8เองเหรอตาย13 oh my god ตายมากกว่า kill อีกนะครับผมเพื่อนๆ โอเคงั้นผม up ในส่วนของ damage กันละกันนะครับผม point หนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่มีเลย Titan Less Saver for Beginner ครับผมจัดไปครับเพื่อนๆดูสิไททันจะน้อยจริงหรือเปล่า ปึ๊บ warp มาครับอุ๊ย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 ทำไมเปิดตัวเงี้ยเฮ้ยเปิดตัวมาสวยเลยครับผม สับเข้าไปสับไปหนึ่งเรียบร้อยเหลือหนึ่งตัวตรงนี้เฮ้ยโชะโชะจะหนีเหรอ <laughs> ไม่มีที่ให้หนีหรอกโอ้โหนี่มันแหล่งฟาร์มเงินชั้นดีเดี๋ยวไหนบอกว่าไม่มีไททันไงและเบิ่มๆตรงนี้ก็ตัวอะไรครับเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าไม่มีไททันเขาบอกแค่ไททันน้อยเฉยๆนะครับผมแล้วเจ้านี่ก็ไม่ใช่ไททันแต่ว่าไซส์นี่มันใหญ่เบิ่มเหมือนไททันเลยนะ ผมต้องใช้เครื่องบินก่อนครับเพื่อนๆไม่ใช่เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เพราะว่าถ้าเราใช้ toilet เนี่ยมันจะฟาร์มช้านะครับผมต้องการมันนี่ต้องใช้ตัวนี้ฟาร์มทุกคนผมเพิ่งรู้ครับว่าไมเคิลแจ็คสันบินได้นะครับผมแล้วก็ไม่บอกปล่อยให้ผมเดินต้องนาน <laughs> โอเคมาเราเคลื่อนที่เร็วทีนี้สับสับเคลื่อนที่มาแล้วก็สับครับผมสับไปสับไปรับทีวีกายรับทีวีกายแล้วไงล่ะมาดิมาดิครับผมสับสับเขาให้สับเขาให้จะหนีเหรอไม่มีที่ให้หนีแล้วไม่มีที่ให้หนีแล้วเพราะแกติด bug อยู่ติด bug อยู่ toilet ตัวน้อยจะมาลาดเมื่อกี้ <laughs> บินขึ้นก่อนบินขึ้นก่อนโอเคก็ยังชั่วนะครับผมถ้าบินได้เนี่ยมันเล่นง่ายครับแต่ถ้าบินไม่ได้เนี่ยมันเคลื่อนที่ช้าจะเจอเขาฆ่าหมดนะครับได้มาอีก2 point ครับผมเพื่อนๆเราจะอัพอะไรดีเอาเป็นdamage ไหมหรือว่า HP ผมเอา HP ดีกว่าเอ้ยจริงๆ speed ก็สำคัญนะครับผมคิดว่าเอาเป็น speed กันแล้วกัน เราเน้นวิ่งเร็วครับไม่ใช่วิ่งเข้าสู้นะวิ่งหนีครับผม <laughs> speed 3ไปเลยว้าวอัพความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วเพื่อนๆดูดิเป็นไง เอ้ยอันนี้เห็นความต่างแบบชัดเจนเลยนะครับผม พุ่งเร็วมากเมื่อก่อนเนี่ยช้ากว่านี้เยอะแล้วก็สับสับสับเขาให้สับเขาให้สับเขาให้ damage ของเรามันแรงอยู่แล้วนะครับผมอุ้ยติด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 สับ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  สับสับอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง แล้วพี่เบิ้มมาไงเนี่ยเฮ้ยพี่เบิ้มใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้มันบินตามมันบินตามด้วย ลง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 มันไม่ยิงเลเซอร์ใช่ไหมมีเลเซอร์ไหมเนี่ยโอเคพ้นแล้ว Titan Cameraman เรามี 1,289 ดอลลาร์ครับเพื่อนๆเอาไปซื้ออะไรได้อะ Titan Cameraman มันกวนครับผมมันเฝ้าไม่ยอมให้ผมไปจัดการลูกน้องมันดูดิเนี่ย คอยดูนะคอยดูนะพอผมลงพื้นเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันตามผมเป๊ะๆเลย <laughs> พอผมมาทางนี้คอยดูคอยดูเนี่ยเห็นไหมบินไล่แล้วนะครับผมมันไม่ให้ผมฟาร์มเพื่อนๆกวนไหมล่ะกวนไหมล่ะแต่ว่าเราฟาร์มได้ครับเรามาหลอยหลอยเสร็จหลอยปุ๊บปุ๊บแล้วก็ขึ้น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  ขึ้น ขึ้นขึ้นแล้วก็หนีมาทางนี้หนีมาทางนี้ลงมาลงมาเฮ้ยตรงนี้มีหนึ่งตรงนี้มีหนึ่งได้อยู่ รีบสับรีบสับรีบไปรีบสับรีบสับรีบสับรีบไปเอาดิเอาดิอีกนิดนึงอีกนิดนึงครึ่งหนึ่งละครึ่งหนึ่งเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้หนีก่อนหนีก่อน <laughs> มันยังกวนน่ะผมจะฟาร์มยังไงล่ะเนี่ยมาครับผมเก็บไปเก็บมามี 4,293 ดอลลาร์ครับผมจะซื้อนี่เลยกิจพันเจอร์ครับผมแต่ว่าซื้อไม่ได้เพื่อนๆมันติด quest อ่ะคือเราจะซื้อได้เนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่เงินแล้วกดซื้อได้เลยนะครับผมเราจะต้องปลดล็อก quest ตรงนี้ด้วยมันยากตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นลดระดับลงมาเป็นกิจ Skibidi ก็ไม่ได้ มีตัวไหนบ้างเนี่ยที่ไม่ต้องใช้ quest 4,500 โอ้โห quest หมดเลยอ่ะ ดูดิ ทำไงดีเนี่ย แต่พวกตัวเล็กๆ 500 1,000 ในแบบนี้ซื้อได้นะครับเพื่อนๆ มีตัวไหนอีก มีตัวเนี้ยที่ซื้อได้เพื่อนๆ Flamethrower Skibidi นะครับ 4,500 โดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไข แต่ประเด็นคือกดซื้อไปมันจะบินได้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ <laughs> ผมกลัวมากเลยอ่ะ กลัวซื้อไปแล้วแบบบินไม่ได้นะครับผม เอาก็เอาวะ มาครับ <laughs> 4,500 ดอลลาร์ครับผมป้าบมา ดูสิ เอ้ย เดี๋ยวทำไมกด spawn ไม่ได้ เลือกแล้วนะครับผม ติดอะไร ออกเข้าใหม่มาปั๊บ เลือกได้แล้วนะครับผม เมื่อกี้ bug โอ้โห ตัวใหญ่เบิ้มเลยนะครับผม ดูซิบินได้ไหม เรียบร้อยครับ ไม่มี jetpack แบบนี้ บินไม่ได้ <laughs> แล้วเดินอย่างช้า อันนี้ผม up speed แบบ max แล้วนะครับผม โอ้โหพ่นไฟ เป็นมังกรเลยทุกคน โอเค skill แรกเป็นหัวโขกแบบนี้นะครับผม skill ที่2ก็เป็น flamethrower นะครับเพื่อนๆโหแล้วแบบผมจะไปตีใครได้เนี่ย ถามจริงดูดิ เดินอย่างช้าทุกคน เนี่ย สงสารผมเถอะ ลงไม้ผมสักนิด บ๊อบโอ้โห มันหนีไปนู่นแล้ว ดู เปลืองเงินมาก มีดีแค่ความถึก เฮ้ย แต่พวกตัวเล็กๆ น่าจะได้อยู่พ่นไฟ ไม่พ่นก็ได้ โอเค หัวโขกไป โขกไม่ถึง ไม่ถึงอีกพ่นไฟ ไม่ถึงนะครับผม ชีวิต เกิดเป็น flamethrower ทั้งทีนี่มันลำบากเหลือเกินดู มันมาเยาะเย้ยด้านหน้าแล้วว่ะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย ขอโขกทีหนึ่ง เอาดิ โขกทีละ80 มาครับเพื่อนๆ เซิร์ฟนี้คือ Giant Titan อย่างเดียวล้วนๆ ไม่มีตัวเล็กเลยนะครับผมแล้ว HP 1,500 เมื่อกี้นี้ คือเจอ G-Man ยิงแบบเอาดิพ่นไฟ flamethrower อย่างน้อยก็ได้เผาไหม้อ่ะ เอา ขอ ยิงผมไหมครับ เราพวกเดียวกันนะ <laughs> เราพวกเดียวกันพี่ แค่เดินปกติผมก็ช้าอยู่แล้ว อย่าทำบาปผมมากกว่านี้เลย ผมขอเปลี่ยนชื่อให้เขาได้ไหมเนี่ยเพื่อนๆ ตัวเนี้ย เปลี่ยนเป็นหอยทาก toilet นะครับผม มันช้ามากทุกคน ดู มันมีคีย์ลัดแบบเพิ่มความเร็ว speed boost ปุ่มไหนบ้างไหม ผมดูซิ เพราะว่าเดิมทีเนี่ย กดตัว F นะครับผมจะเป็นการบินนะ ถ้าเป็นพวกตัวที่บินได้เนี่ย เห็นไหม เจอเขายิงแล้วแบบเราจะหลบยังไงอะเพื่อนๆ เป็นตัวที่น่าสงสารที่สุดภายในเกมแล้วนะครับผม อ้าว เกิดต่อหน้า flamethrower cooldown 3 2 1 มาครับ แบบนี้พอได้สู้หน่อย หรือเปล่า เอาเฮ้ยมีพวกช่วยโขกไป โขกไป โขกไปพี่ใหญ่ช่วยผมด้วย โอ้โห พี่ใหญ่ช่วยลาดครับผมลาดเราเนี่ยแหละ ไม่ใช่ช่วยอะไรนะ ช่วยฆ่าเราเนี่ย โอ้พอเลย ตัวนี้แนะนำครับอย่าซื้อ